ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่ฟอร์ Florence Room นะคะ ตอนนี้พี่ฟอร์อยู่ที่ร้าน POEM เป็นร้านที่เสื้อผ้าสวยมากๆนะคะฟอร์จะพามารู้จักคุณชอนนะคะ เจ้าของแบรนด์ POEM พี่ฟอร์จะให้คุณชอนเนี่ยเลือกชุดให้พี่ฟอร์ใส่ค่ะ ดูซิว่าจะเป๊ะปังอลังเวอร์ขนาดไหนตอนนี้นะคะ คนที่อยู่ใกล้ๆพี่ฟอร์ก็คือคุณชอนนะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับคุณฟอ
อยากให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมชอนครับชวนนท์ไคศิริครับผมเป็นดีไซเนอร์ของ POEM ครับ
ค่ะ วันนี้ฟอร์อยากจะมาปรึกษา เพราะว่า POEM เนี่ยชื่อเสียงโด่งดังมากและชุดนี่แบบสวยมาก
อืม
เพราะว่าด้วยความที่สรีระของฟอร์เนี่ยฟอร์เป็นคนหน้าอกเล็กนะคะ
อ
แล้วก็จะเป็นคนที่มีพุงน้อยๆนิดนึงฟอร์อยากใส่ชุดของ
ืม
POEM อยากให้คุณชอนแนะนำได้ไหมคะว่าแบบ ยังไงถึงจะเหมาะกับฟอร์
ที่จริงแวบแรกที่จะกี้เจอกับคุณฟลอร์เนี่ยสิ่งที่เห็นที่เป็นจุดเด่นเลยนะเห็นสองอย่างคือเรื่องความสูงแขนขายาวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่สองเป็นเรื่องของผิวสีผิวสองอย่างเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากได้คุณฟลอร์มันทำให้การแต่งตัวง่ายเพราะฉะนั้นื
ค่ะ อ ม
โจทย์คุณฟลอร์ไม่ยากเลยไม่ต้องห่วง
โอเค
นั่นมันต้องมีชุดที่ใส่แล้วสวยหลายชุด
ได้เลยงั้นขอตั้งโจทย์ได้ไหมคะว่าฟอร์เนี่ยต้องไปงาน gala dinner
อ่า
และฟอร์อยากจะแบบเป็นดาวเด่นในงานค่ะแล้วก็โจทย์ที่2เนี่ยฟอร์อยากได้ชุดทำงานแบบเป็นสาวเผ็ดสวยสง่า
อืม สาวเผ็ด <laughs> อ่าได้
แล้วก็ชุดที่3อยากเป็นเจ้าสาวค่ะ
อ๋อ
แต่เป็นเจ้าสาวแบบว่า ready to wear
Ready to wear เป็นเจ้าสาวแบบยุคโควิดใช่ไหมที่มันงานมันจะง่ายหน่อยเรียบง่ายอ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วแบบเหมือนเราอยากได้แบบชุดเจ้าสาวที่แบบ เรียบง่ายแต่ดูสวยสง่า
อ๋อได้
งั้นเดี๋ยว
ไม่ยากเลย
ให้คุณชอนแนะนำเลยค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะ ชุดแรกค่ะ gala dinner
ชุดสำหรับ gala dinner ที่จริงตะเกียให้ลองดูประมาณ3ชุดเนาะแต่ชุดเนี่ยรู้สึกว่าเป็นชุดที่เหมาะกับคุณฟลอร์มากที่สุดด้วย
ค่ะ
cutting แล้วก็ด้วยไซส์ด้วยแหละความยาวทุกอย่างได้เพราะคุณฟลอร์เป็นคนตัวสูงใช่ไหมคือด้วยอย่างแรกเลยเรื่องสีผิวกับสีชุดเนี่ยสองทั้งสองมันขับกันเนี่ยมันเหมือนกับผิวก็ทำให้สีของชุดเด่นแล้วชุดก็ทำให้ผิวดูสว่าง แล้วก็ด้วย cutting อ่ะที่จริง cutting เนี้ยเหมาะสำหรับคนที่อาจจะหน้าอกบางคนบอกว่าหน้าอกแบนจะใส่สวยแต่ที่จริงมันก็ไม่นะมันแล้วแต่คนนะแต่ผมคิดว่ามันลงล็อกกับ ไซส์หน้าอกของคุณฟลอร์ได้ดีพอดีเป๊ะเลยแหละ
ค่ะ
ความยาวความสูงทุกอย่างได้ detail กระเป๋าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ช่วงขาดูยาวซึ่งขาที่จริงเขาดูยาวอยู่แล้วนะ
ค่ะ แบบความยาวพอดีเลยอะ
ความยาวพอดีเป๊ะเหมือน
ค่ะ
fitting มา3ครั้งอะจะได้ความยาวคุณฟลอชอบชุดนี้ไหมครับ
ชอบมากๆเลย
อืม
เพราะเมื่อกี้ตอนแรกเราลองไปสองชุด คือสวยทุกชุดเลย แต่รู้สึกว่าชุดเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ character เราเป็นคนชอบใส่อะไรที่แบบเรียบแต่ดูหรูแล้วก็ดูแบบดูแพง
อือหือ อ๋อที่จริงชุดเรียบๆที่
ค่ะ
cutting เข้ากับรูปร่างอ่ะมันจะอยู่ได้นานคลาสสิก timeless ก็คือเหมือนอีก5ปี10ปีมันก็ยังใส่ได้ถ้าดีไซน์มันไม่ได้หวือหวามากนะแล้วข้อดีของการตัดชุดดีไซน์แบบนี้เนี่ยก็คือเราสามารถเก็บไว้ใส่ได้หลายๆครั้งอ่ะดีไซน์เรียบๆไม่ต้องมีปักเลื่อมหรือไม่ลายพิมพ์อะไรที่มันชัดมากมันจะสวยด้วยรูปร่างของคนใส่
อืมชอบมากๆเลยค่ะงั้นเดี๋ยวฟอขอชุดที่สองเลยนะคะชุดทำงาน
อืม เดี๋ยว ลองใส่ดูครับ
ที่สองค่ะคุณชอนค่ะ
อื มชุดนี้ก็เป็นธีมผู้บริหารหญิงที่ตอนเย็นสามารถไปอีเวนต์ต่อได้หลังจากเลิกงานเข้าบริษัทก็มาประชุมเซ็นเช็คอะไรอย่างนี้ชุดนี้สิ่งที่เลือกให้อย่างแรกเลยเพราะว่าเรื่องผิวเลยเพราะว่าผิวของคุณฟลอร์เนี่ยใส่กำมะหยี่ก็จะสวยมากแล้วก็ โทนสีดำก็เป็นสีของชุดทำงานที่ดู formal ดูเรียบร้อยอยู่แล้วด้วย แล้วก็ความที่ แจ็คเก็ตเนี่ยมันจะเป็นกึ่งกึ่ง cape กึ่งกึ่งแจ็คเก็ต blazer อ่ะมันก็จะทำให้ดู พูดว่ายังไงดีอะดู
ดูเท่
เป็น ดูเท่ด้วยแล้วก็ดูเป็น
ค่ะ
formal business ได้ด้วย
แล้วเนี่ยเวลาถอดแบบ ผอมเลยค่ะปาร์ตี้ได้เลย
<laughs> สุดท้ายวันนี้จะเป็นเจ้าสาวที่เป็น ready to wear ที่สามารถ walk in เข้ามาซื้อชุดในร้าน Poem เนี่ยไปใส่แต่งงานได้เลย อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่า มีน้องๆหลายๆคนก็ชอบ Poem ที่สามารถเป็น buy off the rack แล้วใส่เป็นชุดแต่งงานได้
อื
วันนี้ก็เดี๋ยวมีชุดมานำเสนอที่เป็นไซส์ที่พอดีกับของคุณฟลอร์ด้วย
ม
อันนี้เป็น ready to wear ที่สามารถซื้อไปแล้วใส่เป็นชุดเจ้าสาวได้เลย
ค่ะ
คือชุดที่คุณฟลอร์ใส่อยู่ตอนนี้มันจะแยกเป็น 2 ชิ้นครับ เป็นเสื้อแล้วก็กระโปรง อันนี้มันเป็น signature อันหนึ่งของ Poem ก็คือเราเรียกว่าเป็น Lego Dress ก็คือแยกชิ้น
ค่ะ
แล้วก็มันจะทำมาจากผ้าตัวเดียวกัน พอใส่ด้วยกันเนี้ยข้างบนเป็นคอเซ็ตเก็บเอวแล้วก็กระโปรงบาน พอใส่ด้วยกันมันจะดูเหมือนเป็น Dress ชิ้นเดียว
อืม
แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าชอบสำหรับคอนเซปต์ Lego Dress เนี่ยก็คือการที่เสื้อตัวนี้มันจะมีกระโปรงตัวอื่นที่มันใส่ด้วยกันได้เรากลายเป็นซื้อกระโปรงเพิ่มอีกตัวหนึ่งอะจะได้ชุดที่2
อื
หรือว่าเปลี่ยนบางทีกระโปรงตัวเดิมก็มีเสื้อตัวอื่นที่มาใส่ได้ด้วย
ม
แล้วมันก็จะ match ข้ามบางทีข้าม
อืม
season เลยก็มีบางคนมีเสื้อจากปี 2006มาใส่กับกระโปรงของปี
อืม
2020 ก็มีนะลูกค้าที่เป็นแฟนกันมายาวนานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่เลือกมาให้คุณฟอร์วันนี้ด้วยธีมที่คุณฟอร์บอกว่าอยากได้เป็นชุดเจ้าสาวใช่ไหม
ค่ะ
ก็ สิ่งหนึ่งที่ลูกค้าหลาย ๆ คนชอบสำหรับแบรนด์ POEM ก็คือมันจะมี ready to wear ส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราทำมาเพื่อที่จะให้ใส่เป็นอาจจะเป็นเจ้าสาวงานเช้างานหมั้นหรือว่าช่วงที่เป็น New Normal Wedding เนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยจัดงานที่ง่ายขึ้นอาจจะเป็นแค่การเลี้ยงทานข้าวเที่ยงกันอย่างเงี้ยเขาสามารถใส่ชุดแบบนี้จัดงานแต่งงานเลยก็ได้
สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณคุณชอนมากๆชุดร้านนี้สวยมากๆและหลายคนชอบคิดว่าชุดร้านคุณชอนราคาแพงจริงๆแล้วเนี่ยราคาเริ่มต้นที่
ยินดีมาก ๆ เลยครับ
3,000 บาท
มีบางชิ้นที่ใส่ง่ายๆก็เริ่มต้นที่ประมาณ 3,000 บาท 4,000 บาทอย่างนี้ก็มี
ค่ะ
มันแล้วแต่ชุดที่จะมันแล้วแต่ชิ้นด้วยแล้วแต่ดีไซน์แล้วก็แล้วแต่โอกาสที่จะใส่ไป
ค่ะ ค่ะ
เรามีตั้งแต่เป็นสำเร็จรูปแล้วก็เรามีบริการที่เป็นวัดตัวตัดด้วย
การวัดตัวตัดก็จะได้แบบตามสรีระของเราแล้วเวลาแต่งมันก็จะดูแบบเสริมบุคลิกภาพคือพอดีกับหุ่นเลย
ใช่ ได้ดีกว่าใช่ครับ
ค่ะ ถ้าคนไหนสนใจนะคะสามารถเข้ามาดูกันได้เลยนะคะมีกี่สาขาคะ
ที่จริงตอนนี้ในประเทศไทยมี 6 ครับ มีที่เกสรเนี่ยจะมี
ค่ะ
ของผู้หญิงเป็น flagship store อยู่ที่ชั้น 2 เลยครับ อยู่ใกล้ๆกับทางเข้าจาก BTS เข้ามา แล้วก็มีร้านของผู้ชายด้วยเป็น Tailor Made สูทอยู่ชั้น 3
ค่ะ
แล้วก็มีที่สยามสแควร์วันครับ มีที่ สยามพารากอนที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เอ็มโพเรียม
ถ้าคนไหนนะคะสะดวกแถวไหนก็แวะเข้ามาชมกันได้นะคะหรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์กันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ฟอขอบคุณคุณชอนมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับ